สวัสดีค่ะ คลิปนี้ครูนุ่นตัวกลม ชวนสร้างสื่อ มาทำตามสัญญาว่าจะมาทดลองใช้แอปพลิเคชันของ Artivive บนเว็บไซต์ Canva ปรากฏว่ามันง่ายมากๆเลยค่ะ สะดวกรวดเร็ว พร้อมใช้งานทันทีเช่นกัน คลิปนี้จะนำคลิปที่มีอยู่เดิมมาทำเป็นตัวอย่างนะคะ ขนาดหน้าจอเท่ากับวิดีโอแนวนอนหรือวิดีโอ YouTube ไปทดลองทำตามกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรก เปิดคลิปวิดีโอที่มีอยู่แล้ว หรือจะสร้างใหม่ก็ได้เช่นกัน แต่ถ้าเป็นคลิปวิดีโอที่สร้างใหม่ก็เลือกภาพสำหรับสแกน เพื่อเข้าดูผลงานกับคลิปวิดีโอให้มีขนาดเท่ากันนะคะ ขั้นตอนที่สอง ไปเลือกเมนูแอปพลิเคชันด้านซ้ายมือ แล้วพิมพ์ค้นหาคำว่า Artivive จากนั้นทำการเชื่อมต่อเพื่อเปิดการใช้งาน ต่อไปเป็นขั้นตอนที่สาม ทำการเลือกภาพเพื่อสแกน ซึ่งใน Canva จะต้องทำเครื่องหมายติ๊ก หรือพิมพ์เลือกเฉพาะหน้าที่เป็นภาพสแกน หลังจากระบบอัปโหลดรูปภาพเรียบร้อย ก็จะเป็นขั้นตอนที่สี่ ทำการเลือกคลิปวิดีโอที่ต้องการแสดงผล ในคลิปนี้เพียงกดทุกหน้าของสไลด์ และใช้เวลาประมวลผลสักครู่ จากนั้นเป็นขั้นตอนที่ห้า หลังจากอัปโหลดภาพสแกนและคลิปวิดีโอที่แสดงผลเรียบร้อยแล้ว ก็ทำการกด Export File ใช้เวลาสักครู่ จากนั้นเว็บไซต์จะแสดงภาพ คิว อาร์ Code พร้อมกับรูปภาพในการใช้สแกน เพื่อให้เรานำไปใช้งานตามคลิปเลยค่ะ หลังจากทำครบทุกขั้นตอนแล้ว เรามาดูผลงานผ่านการสแกนภาพจากมือถือพร้อมๆกันค่ะ
หนึ่ง มีเด็กชายชื่อพายุ เขาต้องเดินทางไปโรงเรียนด้วยรถมอเตอร์ไซค์ เพราะระยะทางจากบ้านไปโรงเรียนค่อนข้างไกล ในทุกๆวันเขาจะสำรวจให้
เป็นไงบ้างคะ เพียงไม่กี่ขั้นตอน เราก็ได้ผลงานที่เป็นเทคโนโลยีที่มาจากไอเดียการนำเสนอใหม่ๆแล้ว ไปทดลองเล่นกันดูนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ